HRV e:HEV นะคะ EL มาดูในส่วนของฟังก์ชันพิเศษของคันนี้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากเกรด E กันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ดีไซน์กระจังหน้าเหมือนกับเกรด E เลยค่ะ พร้อมกับตัวสีดำ gloss black ตรงนี้เหมือนกันถ้าต่างกันก็คือตรงคิ้วด้านล่างชายกันชนจะเป็นสีเงินหน้าหลัง EL จะได้ไฟตัดหมอก LED ล้อนะคะ ขนาดเท่ากันลายต่างกันตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนเลยนะคะคันนะคะเป็นแบบนี้เหมือนกันมาดูด้านหลังกันค่ะว่าตรงไหนเพิ่มเติมอีกบ้าง คันนี้ได้ติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ 2 จุดเพิ่มเติมนะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น RS จะได้เซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังตรงนี้ แต่ตรงนี้ติดเพิ่มจากศูนย์เนี่ยค่ะคิ้วตรงนี้ค่ะเป็นสีเงินเนี่ยเป็นดีไซน์ที่แตกต่างจากเกรด E นะกล้องมองหลังมีเหมือนกันปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ส่วนฟังก์ชันในเรื่องของความอเนกประสงค์รุ่นนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะมากๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นฝาท้ายแบบ hands-free แบบนี้นะคะ สมมุติเราถือกุญแจก็สามารถเปิดปิดยกเท้าแบบนี้ในการเปิดปิดได้เลยนะ แล้วก็การพับเบาะก็หลากหลายมากๆสำหรับคันนี้ปรับได้ 3 แบบ ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวพามาดูฟังก์ชันภายในเบาะนะคะ ตำแหน่งผู้ขับขี่เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ ส่วนของตัวการตกแต่งดีไซน์ภายในตรงแผงประตู แล้วก็ตรงคอนโซลหน้าเราจะเห็นว่ามีการแต่งคิ้วสีเงินด้วย เพื่อรับกับตัวภายนอกรถด้านหน้าได้มีชาร์จไร้สายด้วย ช่องวางตรงนี้มีเหมือนกัน หน้าจอเครื่องเสียงกึ่งลอยตัวรองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้เพิ่มเติมเล็กน้อยในเรื่องของเกรด EL ก็จะแต่งด้วยสีเงิน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ Honda Lane Watch ค่ะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะ สอบถามโปรโมชั่นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สนใจรุ่นไหนก็ทักมาได้เลย